สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน ครูพึ่งก็จะขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เอ่อตอนนี้นะคะครูครูพึ่งก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านคลองลอยนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งนะคะ ตัวครูพึ่งเองเนี่ยจบปริญญาตรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็จบปริญญาโทจาก มปทุมธานีนะคะ ตอนที่จบที่จุฬาก็จบ วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะ อ่าแล้วก็มาเรียนต่อ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ อ่า ทีนี้นักเรียนก็บอกว่าไม่ได้อยากรู้เลยนะคะ อืมโอเค ตอนนี้ก็ เราจะได้มาเรียนกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็น วิทยาศาสตร์ป .หก นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารนะคะ วิทยาศาสตร์ป .หก นะคะ Seperation นะคะ นี่มีภาษาอังกฤษด้วย ออกออกเสียงได้เรื่องไหม Seperation แต่ว่าให้ Google เขาออกชัดกว่า อ่าเรามาดูกันนะคะ มาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะ วันนี้นะคะ อ่าก็จะเป็นวสองจุดหนึ่งนะคะปหกทับหนึ่งนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตัว pointer laser แป๊บนึงนะคะ อ่าวสองจุดหนึ่งปหกทับหนึ่งนะคะ ตัวชี้วัดที่ที่หนึ่งเลย นะคะของวสองจุดหนึ่งนะคะ อธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสมนะคะ โดยการหยิบออกนะคะหนึ่งและอันนี้คือหนึ่งวิธีนะการร่อนนะคะร่อนนี่ไม่ใช่เอามอเตอร์ไซค์ร่อนไปร่อนมานะนักเรียนคำว่าร่อนนี่ก็คือใช้ตะแกรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการร่อนนะคะ อ่าแล้วก็วิธีที่สามคือการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ หรือว่าดูดออกอะไรเงี้ยนะคะ การรินออก การกรองกี่วิธีละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก และการตกตะกอนนะคะ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เอ้าสระอำไม่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวแก้ไขก่อน เกี่ยวกับการแยกสารนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดู วิธีแรกนะครูพึ่งจะไม่ได้เรียงตามนี้นะคะ ครูพึ่งจะเอาวิธีที่ง่าย มันก็ง่ายหลักเนาะ อ่ะครูพึ่งเลือกอะไรเอ่ยเราไปดูกันดีกว่า เรามาดูนะคะ ความหมายของการตกตะกอนนะคะ sedimentation นะคะ นี่ออกภาษาอังกฤษผม ฟังรู้เรื่องไหมคะ sedimentation โอ้ ให้ Google มันอ่านดีนะดีกว่าแล้วเนาะดีอยู่แล้ว อ่ะเขาบอกว่าอะไรการตกตะกอนนะคะ คือการแยกของแข็งออกจากของเหลวนะคะอันนี้เขาก็จะเขียนว่าการแยกของแข็งซึ่งอยู่ในรูปของสารแขวนลอย มันแขวนลอยอยู่มันไม่ละลายน้ำนะแยกออกจากของเหลวอ่ะเดี๋ยวผมเอา pointer อีกแป๊บนึงนะคะ ออกจากของเหลวนะ มีสองสถานะของแข็งแยกออกจากของเหลวของแข็งมันลอยอยู่ มันแขวนลอยอยู่นะคะ อ่าของแข็งนี้ก็อาจจะเป็นอะไรได้บ้าง มีเป็นอ่ะอาจจะเป็นดิน เป็นทราย สารแขวนลอยนะ เป็นขยะหรือว่าตะกอนเคมี และตะกอนชีวภาพ ชีวภาพก็คือมาจาก เอ่อชีวิตอ่ะ ก็คือเป็นพวกไบโออะค่ะ อย่างเช่นแบบ อะไรอะอุจจาระหรือคราบไขมันที่คราบไขมันที่มันไม่ละลายน้ำอะเนาะ หรือพวกจุลินทรีย์ต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้น้ำมันใสขึ้น และแยกตะกอนออกจากน้ำ ง่ายมากการตกตะกอนนักเรียนทำยังไงคะ ไหนลองบอกครูพึ่งสิ การตกตะกอนของนักเรียนคือทำยังไง สมมุติเราตักน้ำมามีดินทรายปนอยู่ นักเรียนทำไง ไหนลองบอกครูสิ ครูพึ่งดิ เอ้ยรอเรือครูตกหล่นเรื่อยเลย ง่ายมากนักเรียน นักเรียนตั้งทิ้งไว้ นักเรียนตั้งทิ้งไว้แค่นั้นแหละ แล้วก็ สิ่งที่จะตกลงมาก็คือตะกอนเนี่ยก็คือจะเป็นของแข็ง นะ จะแยกชั้นออกมาเลย แล้วน้ำก็จะใสขึ้นนะ ตั้งทิ้งไว้ หรืออีกกรณีก็คือการที่เราเอาอะไรไปแกว่งนักเรียนรู้อยู่แล้วนะ เพราะว่าบ้านแถวคลองลอยเนี่ย น้ำค่อนข้างสีน้ำตาลหรือว่า เป็นสีดำอะไรเงี้ย นักเรียนก็ใช้สารส้ม นักเรียนนักนักเรียนเนี่ยจะรู้จักอยู่แล้วแถวเชิงเขาหรืออะไรเงี้ยน้ำจะออกสีน้ำตาลนะคะ ใช้สารส้ม สารส้มมันจะไปทำอะไร มันจะไปจับกับตะกอนแล้วมันก็ดึงลงมาทำให้ตะกอนมันหนัก แล้วมันทำให้เกิดกระบวนการตกตะกอนไวขึ้น นะคะ ง่ายมาก แล้วก็สารส้มเนี่ยจะช่วยทำให้น้ำใสได้ไว นะคะ อ่า มันจะเข้าไปทำให้ตะกอนง่ายๆก็คือตัวสารส้มเนี่ยเมื่อละลายน้ำมันจะวิ่งเข้าไปหาตะกอนแล้วไปเกาะหรือไปจับทำให้ตะกอนเนี่ยตกลงสู่พื้นได้ง่าย แล้วก็มีการแยกชั้นนะทำให้ ของแข็งเนี่ยลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วน้ำก็จะใส นะคะ อันนี้คือการตกตะกอนง่ายมาก เป็นการแยกสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่ง่ายจริงๆนะคะนักเรียน โอเค ไปต่อเลยค่ะ นะคะอาจจะ ถามกันนิดนึงแล้วก็แว่นตาด้วยเพราะว่า มันมีวิดีโออันหนึ่งอ่ะ เออสามอันเลย มันไม่ มันไม่เล่น นะคะ ครูก็เลยต้องมาอัดใหม่ต่อที่บ้าน ตอนแรกมันจะเป็น background ด้านหลังเป็นที่โรงเรียน ที่โรงเรียนที่ห้องวิทยาศาสตร์นะ ห้องวิทยาศาสตร์ก็ นักเรียนก็ได้ใช้ตลอดเนาะอ่ะ เดี๋ยว เราลองมาดูนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับการตกตะกอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นคลิปที่ มีขนาดอนุภาคแตกต่างกันความเร็วในการตกตะกอนหรือว่าเวลาเนี่ย มันจะต่างกัน เช่นถ้าขนาดอนุภาคมีขนาดใหญ่เนี่ย ความเร็วในการตกตะกอนเนี่ยจะตกได้เร็วมันหนักไงนักเรียนก็ ตกตามแรงโน้มถ่วงได้ไว แล้วก็ถ้าอนุภาคหรือว่า particle เนี่ยมีขนาดเล็กเป็นผงอะไรเงี้ยมันก็จะตกตะกอนได้ช้ามากนะคะ ยิ่งขนาดเล็กแบบ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า การตกตะกอนก็ต้องรอนานมาก ถ้าเป็นแบบกรวดหินอะไรเงี้ยดินทรายมันก็จะตกตะกอนไวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนักเรียน
The rate at which particles settle in a fluid is relative to their diameter. Here,
เห็นไหมคะ อ่า เรามาดู
we see a negative three feet settling in a,
อันนี้ อนุภาค ขนาดใหญ่นะ คะ
in a quiescent body of water.
สาม second นะคะสาม
If we mix negative three feet and negative one feet sediment, coarse material settles faster than the finer material.
วิเอง อันนี้ก็เล็ ลงมาหน่อยก็จะห้าวิ
If we slow this down, we can again see that the small material moves down or settles slower
อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ normal speed คือเหมือน
than the coarser material.
slow ให้ดูนิดนึงอ่ะนะ
This is again seen if we mix negative three, negative one, and one phi material.
ออกมานี้ก็
We see that the finer material spends much longer in the fluid settling.
เล็กมาก อะค่ะ เป็นผงๆเลยนะคะก็จะตกตะกอนได้ช้ามาก นะคะ
In fact, in this situation, we can see that there is in fact a graded bedding at the bottom that formed in just a few seconds,
ถ้านักเรียน นั่ง รออาจจะหลับได้
while quite a bit of material stayed in the water column and is settling over time. In this situation, it took at least eighty minutes.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ากี่นาทีนะเมื่อกี้เขาบอกไว้แล้วครูก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างเลย
It took so long, in fact, that the video had to be sped up to a time lapse, which you will see here.
อ่าตกตะกอนแล้วเห็นไหมตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะถ้าเราใช้สารส้มมันจะเร่งปฏิกิริยาหน่อยมันจะไปจับตะกอนแล้วดึงลงให้ไวกว่านี้อ่า แปดสิบนาทีนะ
In the end, what we see is graded bedding,
คะก็คือชั่วโมงกับยี่สิบนาที
as shown here.
เกินคาบเรียนนักเรียนอ่ะ หนึ่งชั่วโมง
Coarse material at the bottom, finer material at the top.
อ่ามันจะแยกกันนะของเหลวกับของแข็ง
Here,
ของแข็งจะลง
three different, four different phi sizes were
ข้างนะ คะ อนุภาคใหญ่ จะตกไวค่ะ
uh, settled at the same period of time.
นักเรียนอันนี้ยังเลยอันนี้ยัง
Once again, note that the fine material spends much more time suspended in the water.
นี่ก็น่าจะ ใหญ่กว่า ว่าตกตะกอนเร็วกว่านะคะกรวดนะคะกรวดอันนี้ตกเร็วมากนะคะแล้วก็มานี้แล้วก็มาอันนี้อันนี้ก็รอไปเถอะนะเพราะว่ามันเป็นผงแบบค่อนข้างละเอียดอะน้ำหนักมันก็จะเบานะโอเคนะคะไปต่อกันเลยดีกว่า
The rate at which particles settle in a fluid is relative to their diameter. Here, we see a negative three phi settling in a, in a quiescent body of water. If we mix negative three phi and negative one phi sediment, coarse material settles faster than the finer material. If we slow this down, we can again see that the small material moves down or settles slower than the coarser material. This is again seen if we mix negative three, negative one, and one phi material. We see that the finer material spends much longer in the fluid settling. In fact, in this situation, we can see that there is in fact a graded bedding at the bottom that formed in just a few seconds, while quite a bit of material stayed in the water column and is settling over time. In this situation, it took at least eighty minutes.
It took so long, in fact, that the video had to be sped up to a time lapse, which you will see here. In the end, what we see is graded bedding, as shown here. Coarse material at the bottom, finer material at the top. Here, three different, four different feast sizes were uh, settled at the same period of time. Once again, note that the fine material spends much more time suspended in the water.
นะคะนักเรียนเรามาดูวิธีการที่สองนะคะในการแยกสารนะคะวิธีการที่สองเนี่ยเราจะใช้วิธีการการใช้อำนาจแม่เหล็กนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเนี้ยมันทำอย่างไรนะคะ อ่าวิธีการที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวิธีการแยกองค์ประกอบของสารเนื้อผสมนะคะซึ่งต้องมีหนึ่งองค์ประกอบนะที่แม่เหล็กเนี่ยสามารถดูดได้เลยนี้เขาเขียนว่า อ่าเป็นสมบัติในการถูกแม่เหล็กดูดได้นะคะแต่ครูก็ใช้คำว่าแม่เหล็กเนี่ยสามารถดูดได้นะคะอาจจะเป็นผงตะไบเหล็กนะคะหรือว่าเป็นแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหล็กหรือว่าเอ่อ ลูกเหล็กเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาบอกว่าเช่นของผสมระหว่างผงเหล็กกับทรายโดยใช้แม่เหล็ก ถูไปมาบนแก้วที่ใส่ของผสมทั้งสองนะคะมีทรายมีทรายนะเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอให้ดูมีทรายกับผงตะไบเหล็กนะคะแม่เหล็กเนี่ยจะดูดผงตะไบเหล็กแยกออกจากทรายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคลิปวิดีโอที่ครูเพิ่งหามาเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะคะเกี่ยวเนื่องกับการใช้อำนาจแม่เหล็กนี่แหละนะคะเป็นวิธีการแยกวิธีการที่สองแล้วนะคะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเราไปดู การใช้อำนาจแม่เหล็กนะคะคลิปนี้นะคะจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะในการแยก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแยกอะไรกับอะไรนะคะเป็นของแข็งกับของแข็งนะ อ่านี่ทรายทรายกระต่าย ทรายแถวบ้านเราก็จะเป็นทรายแมวนะ ฝรั่งฝรั่ง ค่อนข้างละเอียดนะทรายเขาอะ ผงตะไบเหล็กนะคะ แล้วก็นิ่งนะตัวนิ่ง ตะไบเหล็กอันนี้เป็นสารแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กดูดได้นะแม่เหล็กดูดได้ ใช้อำนาจแม่เหล็กในการแยกออกมา อ่านี่แม่เหล็ก ออกมาเห็นไหม แยกออกมานะค่อยแยกนะ พอแยกแล้วนะคะ นี่ คือก็จะไปตามเส้นแรงของแม่เหล็กอะนะนักเรียน แล้วก็เททรายออกไปนะเนี่ยทรายออกไปข้างนอกตรงแค่ สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรคะนักเรียน สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไรคะนักเรียน อ่าก็คือผงกับใบเหล็กนี่ แม่เหล็กอยู่เนี่ยนี่ไงแยกได้แล้วไม่ต้องหยิบออกมันหยิบออกยาก นะ แม่เหล็กแป๊บเดียวนะคะแยกออกมาก็คือทรายกับทรายนะ โอเคนะคะเราก็จะรู้จักวิธีการใช้ม่านแม่เหล็ก ในการแยกนะคะ โอเคนะคะไปต่อกันเลยนะคะ นักเรียนนะคะ เรามาดูนะคะ กระบวนการแยกสารกระบวนการที่สี่นะคะ ชื่อว่าการร่อนนะคะ ครูครูเนี่ยเก่งรอเรืออีกแล้วนะคะ การการร่อนเนี่ยก็คือ sifting นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า sifting ซึ่งจะเป็นการผสมของผสมเนี่ยก็คือเป็นของแข็งผสมกับของแข็ง แต่สิ่งที่ต่างกันคือมีขนาดต่างกัน เวลาเวลาแยกเนี่ยเราจะใช้ตะแกรงนะคะโอ้กว่าจะควบกล้ำได้ในการแยกออกมานะคะ ซึ่งสิ่งที่รอดผ่านตะแกรงได้นะคะ ก็คือโมเลกุลของสารหรือว่าขนาดของสารที่ของแข็งที่มีขนาดเล็กนะคะ จะลอดผ่านรูตะแกรงลงมาได้นะคะ ส่วนของแข็งที่มีขนาดใหญ่นะคะ จะอยู่บนตะแกรงนะคะครูจะเกรงมากเลยกับไอเนี่ยคำควบกล้ำเนี่ยแหละนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะ โดยใช้ตะแกรงในการร่อนนะคะอ่าตอนนี้จะเป็นการผสมระหว่างของผสมระหว่างก้อนหินนะคะ แล้วก็ดินหรือว่าทรายนะคะ เราก็จะแยกดินหรือทรายมันจะรอดผ่านรูออกมาได้นะคะ ส่วนก้อนหินเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่า ก็ไม่สามารถลอดผ่านรูตะแกรงออกมาได้นะคะ ก็จะอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะนี้นะคะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการร่อนนะคะ sifting นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะร่อนวัสดุที่เป็นอะไรกับอะไรนะคะ ที่มีขนาดต่างกันนะคะ สิ่งที่เล็กบอกแล้วจะรอดผ่านรูนะคะ ส่วนสิ่งที่ใหญ่เนี่ยจะอยู่บนรูนะ เดี๋ยวดูตะแกรงเขาด้วยนะคะ อ่ะไป
So this is a dirt sifter, and you can't really buy these, at least in Home Depot, they don't have them, you have to make them. It involves just some wire mesh that's kind of attached on here. I managed to find some of these metal bars at Home Depot and got some washers and screwed them in there.
ทำเองนะ
And then this is just a, a, uh, a board that's kind of taller, right, as a box. And the idea is it fits on the top of the wheelbarrow, because you don't wanna like be shaking the dirt like this unless you have just this incredible back, right?
ทำเป็น บล็อก สี่เหลี่ยม น่าจะแบบ นี้นะคะวิธีการร่อนนะ
But uh, it fits on the top, and here I have a bunch of dirt with rocks in it that I'm trying to, of course, I'm trying to separate the rocks from the dirt, obviously.
มีหิน
Uh,
เดี๋ยวดูหินกับอะไรนะคะ
so
หินกับอะไร
throw a few couple holes into here.
เสียงมาน้อยเลย
You don't wanna put too much in. Now, if you wanna come over a little closer, Janet, so you can see. After you put it in, you take and just kind of use your hand if you're wearing gloves
ใช้ดินก็ได้ยังไม่
and kind of sift it through there.
ต้องร่อนหินก็ได้ ก็คือเป็นการร่อนเหมือนกัน
As well as you can, and then
อ่าเดี๋ยวร่อนมัน
shake it a bit.
ใช้มือก่อนตอนแรก
And now
แล้วก็เอาสิ่งที่มีขนาดใหญ่ไม่ผ่านรูนะคะ
separate your two,
ไปแยก ออกนะคะ
and if you look in here,
สิ่งที่ลง ไปข้างล่าง
you can see that a lot of the dirt.
นะก็จะ เป็นสิ่งที่มีขนาดเล็ก
So this is a dirt sifter,
ก็ ผ่านรูได้
and you can't really buy these, at least in Home Depot, they don't have them.
นะคะ
You have to make
โอเค อันนี้ก็คือคลิปการร่อนของเรานะคะ sifting โอเค นักเรียนคะ เราเรียนกันมานะคะ สี่กระบวนการแยกสารแล้วนะคะ อ่า สไลด์นี้นะคะ ครูก็จะสรุปให้ก่อนนะคะ มีทั้งหมด สี่วิธีการที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ครูก็จะทำเป็น สอง อี พี เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเยอะไปนักเรียนก็จะเบื่อ แล้วก็อาจจะแบบว่าง่วงหรือว่า เอ่อ ครู ครูก็เข้าใจนักเรียนนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เป็น สอง อี พี นะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถเปิดฟังใน YouTube ก็ได้ ถ้าเกิดจดแล้วแบบเมื่อยหรือว่าอาจจะนอนฟังไปก็ได้นะคะ อ่า เรามาดูนะคะว่า เอ่อ สี่วิธีนะคะ สี่กระบวนการที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างหนึ่ง การตกตะกอนนะคะ sedimentation นะคะ sedimentation นะคะ แล้วก็สอง การใช้อำนาจแม่เหล็กนะคะ สาม การใช้มือหยิบออก แล้วก็สี่ การร่อนนะคะ หรือ sifting นะคะ การตกตะกอนเนี่ยค่ะ นักเรียน ครู ครูพึ่งเนี่ยจะเสริมให้นะคะ ก็คือ ตอนแรกครูสอนไปแล้วว่าเราตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะคะ จะมีเกิดกระบวนการตกตะกอนนะคะ อันเนี้ยนักเรียนเนี่ยก็จะงงว่า ครูคะครูครูพึ่งคะเออเราแยกสารไปทำไม อ่ะเมื่อกี้ครูก็ไม่ได้บอกตอนแรกนะครูว่ามันถึงก็เข้าเรื่องเลย การแยกสารเนี่ยก็คือเป็นกระบวนการที่ทำให้สารเนี่ยบริสุทธิ์มากขึ้นนะคะ บริสุทธิ์ก็คือเอ่อเป็นกระบวนการแบบ purification นะคะนักเรียนก็คือต้องการให้สารนั้นบริสุทธิ์เพียวๆเลยนะคะ เช่นแบบ การกลั่นเนี่ยจะทำให้สารเนี่ยบริสุทธิ์มากนะคะ หรือว่าการตกผลึกนะคะ ทุกอย่างในการแยกสารเนี่ยเป้าหมายก็คือต้องการทำให้สารเนี่ยเกิดกระบวนการ purification ก็คือทำให้สารนั้นอ่ะมันบริสุทธิ์นะคะอ่าถ้าอย่างทางพระพุทธศาสนาก็คือ เราทำจิตใจของเราอะให้บริสุทธิ์ก็คือเป็นการ clean my mind ก็คือทำใจให้แบบ purification เหมือนกัน ก็คือถ้าตามหลักนะเพราะครูต้องสอนพระพุทธด้วยนะคะก็ คืออย่างพระอรหันต์เนี่ยจิตใจเขาจะแบบ purify หรือ purification เนี่ย ตามเหมือนกับการแยกสารของนักเรียนเนี่ยครูก็โยงได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวครูเอา pointer ก่อน เรามาดูนะคะ การตกตะกอนนะคะ แล้วก็ยังมีการแยกสารนักเรียนเดี๋ยวครูเสริมนะ การแยก แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกจากเป๊ปซี่หรือว่าครูไม่ได้ค่าโฆษณานะเป๊ปซี่หรือโค้กหรือว่า อะไรนะเอสใช่ไหมครูไม่ดื่มน้ำอัดลมไงจะ จำยี่ห้อถูกเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ละอืมแต่เนี้ยนักเรียนนักนักเรียนจะแยกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่มันละลายน้ำอยู่ใน น้ำอัดลมเนี่ยอย่างไรนะคะไหนลองบอกครูพึ่งสิ นะคะ อ่า ง่ายนิดเดียวเลยนักเรียนนักเรียนก็เปิดฝานะแล้วนักเรียนก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ อ่าก๊าซเนี่ยมันก็จะมีการ เอ่อลอยออกมานะคะระเหยออกมานะมันระเหยง่ายอยู่แล้วโมเลกุลของก๊าซเนี่ย มัน จับกันไม่แน่นอะแตะแตะกันอะไรเงี้ยแล้วก็หลุด ง่ายออกง่ายออกมาง่ายมากนะคะนักเรียนนักเรียนตั้งทิ้งไว้เนี่ยนักเรียนลองสังเกตดูเวลานักเรียนเปิดฝาโค้กแล้วตั้งทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะเหลือแต่น้ำหวานอย่างเดียวจะไม่ซ่าแล้วนะคะหรือว่าฝาเป๊ปซี่อะไรเงี้ยเปิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันก็จะลอยออกมานะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการแยกสารแยกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากน้ำอัดลมแล้วเราถ้าเราอยากจะแยกให้มัน purify หรือว่าให้มันบริสุทธิ์ขึ้นไปอีกเนี่ยนักเรียนก็ต้องเอาไปเกิดทำกระบวนการระเหยแห้งซึ่งเรายังไม่ได้เรียนเนาะเกิดกระบวนการระเหยแห้งเพื่อให้น้ำออกไปแล้วก็สิ่งที่เหลืออยู่คือตะกอนนี่แหละ เรามาดูนะคะสองนะคะการใช้อำนาจแม่เหล็ก เมื่อกี้เราก็ดูคลิปกันไปแล้วเนาะจะต้องเป็นสารแม่เหล็กอะที่แม่เหล็กสามารถดูดได้นะคะ แล้วเมื่อกี้ก็จะเป็นแม่เหล็กผงตะไบเหล็กเนี่ยปนอยู่กับทรายนะคะเราก็สามารถแยกออกจากกันได้เราจะใช้มือหยิบไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันมีขนาดเล็กแล้วมันเยอะ นักเรียนก็ต้องดูวิธีการให้ถูกต้องนะคะเพื่อทำสารให้บริสุทธิ์นักเรียนก็ใช้ แม่เหล็กในการดูดผงตะไบเหล็กออกมานะคะก็จะแยกได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้นด้วย สามนะคะการใช้มือหยิบออกนะคะนักเรียนก็อันนี้ก็จะช้านิดนึงเพราะว่าถ้ามันมีขนาดเยอะ แล้วก็โมเลกุลเอ่อพวกสารเนี่ยมันเยอะเนี่ยก็จะค่อยๆหยิบออกไปนะคะ เช่นเมื่อกี้บอกแล้วว่าข้าวเปลือกนะคะข้าวเปลือกกับข้าวสารนะคะ เราก็แยกออกมาหรือว่าเปลือกกาแฟกับ ตัวกาแฟนะคะ เราก็ต้องค่อยๆหยิบออกมา แยกออกมาทีละหน่อยนะคะ สุดท้ายการร่อนโดยใช้ตะแกรงนะคะ ก็คือจะต้องมีขนาดที่ต่างกันนะขนาดที่ต่างกันเนี่ยเราแยกได้เป็นของแข็งกับของแข็งนะไอสิ่งที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันจะติดอยู่ด้านบนบนตะแกรงนะคะ ส่วนไอขนาดเล็กเนี่ยมันจะลอดผ่านรูตะแกรงออกมานะคะ โอเค เราได้สี่วิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนต่อนะคะ นี่คือ อี พี หนึ่งนะคะ เรื่อง Seperation นะคะ การแยกสารนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูทุกท่านเนี่ย ก็พยายามทั่วประเทศเนี่ยพยายามสอนออนไลน์ทำวิดีโอ YouTube นะคะ เพื่อนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นห่วงนักเรียนทุกท่านนะคะ เป็นห่วงผู้ปกครองด้วย แล้วก็ อยากให้ กลับมาเปิด เรียนไวๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ มันปิดพิเศษอยู่นะคะ ซึ่งไม่คิดไม่ไม่คาดคิดเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น ครูทุกท่านเนี่ย จริงๆเป็นห่วงแล้วก็ อยากจะสอนนักเรียนมาก เพราะว่า ไม่มีครูท่านไหนเราไม่อยากให้นักเรียนมีความรู้แล้วก็ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อะมัน มันคืออาชีพอะนักเรียน ครูทุกคนเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าแล้วก็ อืมอยากให้นักเรียนเนี่ยได้ความรู้มันเป็นหน้าที่อะนักเรียนมันเป็นคือความรับผิดชอบ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยอดทนไปก่อนนะคะ ผู้ปกครองก็อดทนไปก่อนนะคะ ตั้งใจมีอะไรก็ถามครูได้นะคะ ก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้ความรู้เต็มๆนะคะ อย่า ให้ผู้ปกครองหรือว่าใคร ทำให้นะคะ นักเรียนพยายามเรียนรู้ด้วยตนเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้นักเรียนทุกท่านนะคะ ตั้งใจนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตาม อี พี สองนะคะ นักเรียน อ่าขอบคุณนะคะ